ก็สวัสดีผมวันนี้จะมารีวิวจี้อ่าปืนฟองสบู่ให้ดูนะผมวันนี้ผมจะใช้จี้ประมาณนี้ผมตั้งแต่หมวก อ่าหมวกออกจากเกาะนะผมแล้วก็ อ่า กล่องบินรับเงินเดือนที่เกาะล้างนะผมแล้วก็อันนี้ บัตรเชิญไม่คาดฝัน บินเบิ้ลไอ้เบิ้ลบินนะผม เบิ้ลแล้วก็บินนะผม แล้วก็ โอเคเดี๋ยวค่อยทำนะครับผม อ่ามีสาวๆมาให้เป็นวันเกิดนะผม อ่ามีโอกาส ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะทอยเต่าเลขเหมือนกันผมส่วนนี้เป็นปืนฟองสบู่ผมส่วนการ์ดที่อันนี้จะมีออฟเป็น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สลายการป้องกันจากการนางฟ้านะผม อ่าการที่ผมใช้วันนี้ใช้ อ่าคลีโอพัตรานะผมซึ่งคลีโอพัตราจะมีความสามารถในการที่เรียกว่า อ่าเมื่อออกจากที่เที่ยวรอบโลกเนี่ยมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างแลนด์มาร์คได้ทันทีนะผมส่วน skill นี่ อ่าเรียกว่าเป็นเหมือนแม่เหล็กของผมดึง สร้างสร้างแลนด์มาร์คเสร็จแล้วก็ดึงดึงจะดึงผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามมาอยู่ในแลนด์มาร์คของเราได้นะผม นี่เดี๋ยวขอไปเล่นในแผนที่อวกาศละกัน เพราะว่าค่อนข้างจะเล่นแผนที่นี้เรียกว่า ได้อย่างมาตรฐานและเป็นดีที่สุดนะผมแผนที่อื่นจะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยจะ work ผมเพราะมันมีกลยุทธ์เยอะเกินไปในการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้นะผม อันนี้มีกลยุทธ์อย่างเดียวคือเป็นหลุมดำอย่างเดียวก็คือไม่มีปัญหาอะไรมากมาย เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่ะใส่เบิ้ลไปหน่อย ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเช้านะไม่รู้ว่ามีคนเล่นหรือเปล่าตอนนี้เก้าโมงห้าสิบห้านาทีนะผม ไม่มีเดี๋ยวไปแผนที่ประเทศไทยกันนะ พยายามอย่าเล่นแผนที่ อ่า พวกที่เป็นกลยุทธ์สูงๆนี่เล่นแล้วจะเล่นด้วยความยากลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าคนที่เล่นไม่ค่อยคล่องนี่อย่าไปเล่นนะผมเล่นธรรมดาพอแล้ว
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่ะไปนะผมแผนที่ประเทศไทย
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อันนี้ก็เหมือนกันผมนี้ออกจากเกาะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ไอออกจากที่เที่ยวรอบโลกก็ทำแลนด์มาร์คได้นะผมดักแม่มดจนอ่าง
ตาฉันแล้ว
แล้วเราทอยเป็นอย่างนี้ก่อน
Double สิบ
งงนะผมทอยสองจะได้สิบ งงมาก
ตาฉันแล้ว
งั้นไปเลย
Double สิบ เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
อ่าระเบิดลองเบิ้ลดูที
สิบ สล็อต
ผมไม่รู้เป็นไรตอนนี้แบบทอยแล้วแบบมั่วมากเลยนะการทอยผมมั่วมากเลย ทอยสองได้สิบ อ่าอย่างเงี้ยผมผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
คนตกโดนตาฉันแล้ว
อ่ะทอยไกลเลย
Double สิบสอง Double สิบสอง เสี่ยงดวง
อืม
สล็อต
เดินถอยหลัง
ที่โหล่โดน
ดูเขาเดินถอยหลัง
หก
อืมก็เดินถอยหลัง นี่เขามีอะไรดูดเราได้ไหม ไม่ได้เนาะมีแต่ผลัก ไปเลยเหรอโอ้ดีจังเลย
ตาฉันแล้ว Double สอง
อืม เดี๋ยวเราจะไปดูดเขานะผม คือตรงนี้ทดสอบตั้งแต่เรื่องฟองสบู่กับอ่าการนางฟ้าด้วย
เก้า
อืมเดี๋ยวเราไปดูดเขาหนุ่มดูดได้ไหม สี่ช่อง หนึ่งสองสามสี่ น่าจะได้เนาะ
ตาฉันแล้วเมืองที่ต้องการได้เลย
ดูดเขาผมดูดมา
สร้างแลนด์มาร์ค
ฟองสบู่ทำงานละตัดกันนางฟ้าทำงานไหม
ยอด
เขาไม่ใช้นะผม
Double สิบ
ล้มละลายไปนะผม ถ้าไม่ใช้นี่ล้มละลายเลยผม
เจ๋งอะ
สังงานนะผมดูครับดูสังงานนะผม อืม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ ตาฉันแล้ว แปด
อืม
สิบเอ็ด ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค เก้า เสี่ยงดวง double สิบสอง
แม่เสียดายไม่มีเอาตัวดีดมานะผม
เสี่ยงดวง ว้าวชนะแล้ว แพ้แล้ว สิบ เสี่ยงดวง
อืม
ตาฉันแล้ว double สิบ
ไม่ถึงเหรอ
ตาฉันแล้ว ห้า
ไปสามละ
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว double สิบ ตาฉันแล้ว double สิบสอง ตาฉันแล้ว เก้า
สังงั้นนะผมไม่เบิ้ลเลย
แปด ตาฉันแล้ว Double หก ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ห้า
เอ้า แปลก แปลกซะงั้นนะผม
เจ็ด
อ่ะขังละ ขังไหมขังไหม
เจ๋งอ่ะ
เออดูโปรแกรมวางให้ผู้เล่น
ตาฉันแล้ว
ทั้งผมแพ้นะผม
สี่
อืม ไหนได้ลองดูดเขาทีดูดดูดได้ไหม
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เบอร์แปดผมเบอร์แปด
Double แปด
ดูดได้ไหมดูดได้ไหม ขังละ ดูดไหมดูดไหม
ตาฉันแล้ว
อืม เบอร์เจ็ดนะผม
เจ็ด
อืม อืม
หก
ตัดกันนางฟ้าไหมเอ่ย ตัดโชะขาดนะผม
ตาฉันแล้วต้องการได้เลย
ดูดทีนึง
สร้างแลนด์มาร์ค
ขังไหมขังไหม ปืนไม่ทำงานนะผม ก็ก็ล้มละลายไปในที่สุดนะผม ก็โอเคสำหรับการรีวิว
ยินดีต้อนรับค่ะ
เล่นมาหลายตามันไม่ค่อยทำงานแล้วผมอันนี้มาลองรีวิวเนี่ยตานี้ทำงานแล้ว อ่ะไปก่อนเอาตาเดียวก่อนเล่นแล้วไม่ไหวเลย นี่เล่นไปหลายตาทีทอยไม่ค่อยแม่นเลยผมทอยไม่ลง อันนี้โอเคทอยพอดีขึ้นหน่อยแล้ว ก็จบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันก็นี่ที่ทำงานก็ไม่ค่อยเต็มที่นะก็การควบคุมเต๋าก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร โอเคอ่าก็โอเคนะครับอ่าจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับ